จับไปปูดิ เอาเอา
เอาลงไปก็ต้องจับ เดี๋ยวเดี๋ยวใส่ถุงมือ ก็เราเหลือหลายๆเรื่อง
ไปยึดสนไปหาปลาดุกไปหาปลาไปหาของ
ที่
ตั้ง
ปลาขอ
ปลาขอบน้าดู
สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็พามาหาปลาข่อนเด้อจ้า ซามท่ารถเกี่ยว
อืม
เอาบัดนี้ปลาดุกเก็บจั่งใดยาย
หอบเอา
หอบเอา
จะเอาทั้งสี่ตรงเนี่ย
<laughs>
เอาให้มันเมีย
จั่งไปล้างมันมีน้ำอยู่ดอก
ที่เจอ
ปลา ปลาเข็งน้อยจั่งซี้เอาไปเฮ็ดหยังกินหนิ
อูตัว
อื
ไปถุงไปปิ้ง
ม
อุ้ยกูน่ะปลาคอมันก็ได้มันก็ได้
กูน่ะอันนั้น
ปลาข่อน้อย
ปลาดุกคือปลาคอ
จัก ปลาหยังบุเอาเลยยาย
เอามามันปู มันกดมันหลุดขึ้นมาเอาก่อน
โอ้ยมันบ่มาเหยียบได้ดอก
นี่มันบ่เหยียบ
มันมุดหนี
มันมาหมดนี่รถเหยียบมันนั่น
เอาติ
นี่เสียงไปว่าสิตัว
ตัวบ่มีแบบว่าจะไปล้อมหัวมันเร็ว ตัวแก้วไปทงนั่น
บ่ อั่น เกี่ยวทีหลัง
เอ้า
แล้วข้าวแล้วน้ำแล้วจั่งไปก็ได้ดอก
โอ้แม่หูเรามึงหนีได้ปลาดุก
นี่หยังปลาดุกติ
อืม
อืม
ยายคือบ่ใส่ถุงมือแหน่ยาย
บ่มีบ่มามา
ก็เอาเองจริง
ก็บ่บอก
บ่มา
ให้หาให้
ๆ บอก
บอกแหน่แหม ต้องการอิหยังแจ้งแหน่แหม สิได้เตรียมไว้ตั่วเนาะ อืม คิดเห็นสมัยเด็กน้อยเนาะเล่นขี้ตม
ตักว่าซ้ำนี่
ว่างหั้นคือได้เห็นปลาข่อตัวเท่าอยู่ตัวหนึ่งแม่นบ่
เออเอาเร็ว
เอาเบิดเลย
อืม
ก็บ่เบิดปานใดล่ะ
มันน้ำมันสิบก
<laughs> เอาฟ้าวเอานั่นนั่นนั่นให้มันไปทางนั้นนั่น
เนี่ย
ปลาหยังบุ
ปลาหมึกโข
เอาเอา อั่น ให้หมดโลด
โอ้ยเบิดเลย น้ำเขาโยมมันมามาเบิ่งเอาบ่
เอาเอาไปกินกัน
เออแล้วสิมาจังไหนยากจังพออิฐพอปูนนี่
บ่ได้เอาเฮ็ดหยังเดะ อั่น มีหยังก็หาเอาโลด บ่ได้มานั่นเอาดอก
นี่
อยากได้แต่อีปูไปดองส่ำนั้นล่ะ อันอื่นบ่ได้สนใจแหล้ว
ว่าแม่สู้ก็ได้หลายตัวอยู่
ก็ยังว่าให้เลาหาไปดอง
มันไกลน้ำถังเนาะ มันไม่เจ้าบวกหมดเลย
คุณบวงตั้งหลัง
หาย่างหาเบิ่งแหล้ว
ตรงนี้แหละเนาะ
พะเยน
นี่ล่ะจ้าวิธีหาปลาข่อน
พะเยแหวงเราจะได้ปลาดุกว่าพะเยสุกไข่นะ พะเย พะเยได้ปลาดุกมาใส่ พะเยสุกไข่ แล้วก็ขอไปเอาไปเบิดรวดไปที่หันครั้งหลายเว้ย
จะไปเห็นเราอยู่ใส่จะไปเห็นเราอยู่ใส่
บ่มีคนกินพะนะ
จะไปเห็นเราอยู่ใส่
นี่ล่ะจ้า อั่น นั่น ซุมยายยายเพิ่นก็หา อั่น ปลาข่อน อั่น ซาม อั่น ท่ารถเกี่ยวเนาะจ้า สิทันมันบ่ล่ะหม้องนี้มันคือน้ำหลายอยู่ หม้องหั้นมันนั่นอ๊อเจาะแอะแจะเดะ ข้าวก็ล่มไปหมดแล้วล่ะจ้า <laughs> ผู้หนึ่งก็อันนั้นจับปลาได้ผู้หนึ่งก็เอาถุงหนีจ้า เอ้ยหาเอาโลดหาเอาเลย เอาเลยเอาเลยจ้าเอาไปกินเลย ทางนี้บ่ได้มีเวลาหาเอาหยังดอก
ไปแล้วก็เอาโลด
เนี่ยจ้า
มาเช้านี่คน
ท่าข้าวอยู่จ้านี่ท่า อั่น ท่ารถเกี่ยวมาเกี่ยวข้าว ข้าวก็นอนท่าหมดแล้วล่ะจ้านี่ ปูสาดนอนอย่างดีเลยข้าว อุ๊ยนั่นนั่นนั่นปลาอิหยังบ่รู้นั่น นั่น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  สิหลายอยู่แต่ว่าสิเอามันได้บ่เพราะมันมีน้ำ บ่ซั้นก็ท่ารถเกี่ยวแล้วพู้นแหล้ว มันก็สิบ่เหยียบตายหนีจาก เนี่ยจ้าข้าวเหลืองเต็มทุ่งแล้วพอเกี่ยวคักแล้ว พอดีกับอั่นนั้นยายมาหาปลาข่อน บ่ได้เห็นแต่โดนแล้วเดะจ้าบรรยากาศแบบนี้ จับเอายายจับเอาตัวใหญ่ใหญ่ ดีมันนั่นนั่นอยู่ดีเสียงนั่นอยู่ดีบั่งหั้นน่ะ
อย่างนู้นบ่เห็น
<laughs> บ่ซั้นก็ท่าเบิ่งยามรถเกี่ยวเกี่ยวแล้วพู้นล่ะจั่งมาย่างเก็บอีกเที่ย คันบ่เมื่อยย่างนำรถหนีจากก่อน
รถไฟเขากลับมา
ไปไปเก็บ
เหยียบเนาะ
นี่นี่ของแม่ของน้อง เอาเอา
ที่ปลาดุกตรงความเป็น
น้ำมันหลายมันเอายาก แต่คุณยายหนูขอเบิ่งในถุงแหน่
เอาใส่ มันปลาดุกตัวหนึ่ง
ใส่กันเนี่ย
มาตีนน่ะนะ นี่นะ
ค่ะ
โอ๊ย ก็เปิดให้กันเบิ่งแหน่เนาะ หือก็ให้แต่เบิ่งแต่ถุงอีหลี
โอ้
มันก็อยู่ในขี้ตมจ้าเหลียวบ่เห็น
เออเป็นเรื่องขี้ตุ่มบ่ทันได้ล้างเนาะ
ทันได้ล้างต้องท่าเบิ่งตอนล้างจ้า
เออ ตอนล้าง
ไปเราเฮ็ดท่าเวลาซามรถมา สิมาง่ายบ่ล่ะรถก็ดาย มันแล้วมันแล้ว หนูเดี๋ยวหนูไปสำรวจอันนี้ก่อน